โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวค่าพลัง Fan's Choice ของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผม ชุดนี้บอกเลยมีอึ้งเหมือนกัน <laughs> มีอึ้งมีตกใจเหมือนกันนะนะแอบดูค่าพลังคร่าวๆมาแล้วนิดนึงนะครับผม โอเค ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผม เป็นเปเชไปสี่คน เปเชมีสี่คนในนี้นะครับผม โอ้โห มาซะเยอะ โอเคมา คนแรกก็จะเป็นเอ็มบัปเป้ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบห้า บอลดำตำแหน่งกองหน้า เวตัน หนึ่งร้อย อันนี้คือดอกจันไว้คือยังไม่แน่ใจนะ ยังไม่แน่ใจ โอเค หนึ่งร้อย ยืนหน้าต่ำ เก้าสิบหก แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวา เก้าสิบหก เหมือนกันนะฮะ ทำเกมรุก เก้าสิบแปด จบสกอร์ เก้าสิบสี่ พลังงานยิง แปดสิบแปด เท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ ball control แปดสิบเจ็ด เลี้ยง เอ้ย ball control เก้าสิบเจ็ด นะฮะ ball control เก้าสิบเจ็ด เลี้ยงบอล เก้าสิบเก้า นะฮะ เล่นบอลกับตัว เก้าสิบเจ็ด balance เก้าสิบแปด มีมุมแปดสิบสี่ กระโดด เก้าสิบเอ็ด แล้วก็เกมรับ หกสิบเจ็ด ball winning หกสิบสาม aggression หกสิบแปด ส่งสั้น แปดสิบห้า เปิดบอล แปดสิบเอ็ด ลูกตั้งเตะ แปดสิบเอ็ด ความโค้ง แปดสิบหก นะฮะ แล้วก็ speed speed เก้าสิบเก้า นะครับผม speed เก้าสิบเก้า speed ต้น เก้าสิบเก้า แข็งแกร่ง แปดสิบหก stamina เก้าสิบสอง เอ็มบัปเป้ นะฮะ เอ็มบัปเป้ เป็น feature ที่โหมาเยอะเหมือนกันนะ มาเยอะเหมือนกันนะ สาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เวอร์ชันนะครับผมนะเป็นเวอร์ชันที่สิบนะสำหรับเอ็มบัปเป้นะฮะโอเค คนต่อไป มาควินยอตครับเราเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบสาม บอลดำตำแหน่งกลางรับเวลตัน เก้าสิบเจ็ด เวลตัน เก้าสิบเจ็ด ปกติเล่นกองหลังนะ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เหมือนกันนะแล้วก็เบคขวา เก้าสิบห้า ทำเกมรุก เจ็ดสิบเอ็ด จบสกอร์ หกสิบแปด พลังงานยิง แปดสิบสาม แล้วก็มี ball control นะฮะ ball control แปดสิบเจ็ด เลี้ยงบอล แปดสิบห้า และบอลกับตัว แปดสิบหก balance เก้าสิบเอ็ด มีหมุง เก้าสิบสี่ กระโดด เก้าสิบเก้า ทำเกมรับ เก้าสิบเก้า ball winning เก้าสิบแปด aggression เก้าสิบห้า โคตรโหด สุดจริงคนนี้ ส่งสั้น เก้าสิบ เปิดบอล เก้าสิบเอ็ด ลูกตั้งเตะ เจ็ดสิบเอ็ด ความโค้ง เจ็ดสิบเก้า เลย แม่งอย่างโหดนะครับผม เกมรับอย่างโหดเลยนะฮะ ส่งสั้นเปิดบอลโอเค speed เก้าสิบสอง speed ต้น แปดสิบเจ็ด แข็งแกร่ง เก้าสิบสี่ stamina แปดสิบเก้า ก็เอาเรื่องอยู่นะ เป็น feature ที่สี่เท่านั้น เป็น feature ที่สี่เท่านั้น มาควินยอตนะยืนกลางรับได้ กองหลังได้ เบคขวาได้ เกมรับค่อนข้างโหด เกมรับค่อนข้างโหดเลย มาควินยอตโอเค มาคนต่อไป ก็จะเป็นอ่าเมยองนะผมไมเมยองนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด บอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูตัวตัน เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า เอาเด่นๆนะ มีพลังงานยิง เก้าสิบ กระโดด เก้าสิบสาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะแข็งแกร่ง เก้าสิบสี่ ตรงนี้ตันหมดยกเว้นปัดบอลยกเว้นจับบอลนะฮะตรงนี้อันนี้คือจับบอลนะฮะ ยกเว้นจับบอลโอเคนะฮะไมเมยอง แล้วก็มีอ่าคิมเพมเบ้นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด บอลดำตำแหน่งกองหลังตัวตัน เก้าสิบเจ็ด เก้าเจ็ด ยืนแบ็กซ้าย เก้าสอง ทำเกมรุก เจ็ดสิบ จบสกอร์ หกเจ็ด พลังงานยิง แปดเจ็ด แล้วก็มี ball control แปดเจ็ด เลี้ยงบอล เจ็ดเก้า และบอลกับตัว แปดแปด balance แปดห้า มีมงมง เก้าสอง กระโดด เก้าเจ็ด ทำเกมรับ เก้าสี่ บอลนิ่ง เก้าแปด acceleration เก้าสิบเอ็ด ส่งสั้น เก้าสิบ เปิดบอล แปดเก้า ลูกตั้งเตะ เจ็ดสิบ ความโค้ง แปดหก ก็เอาเรื่อง เอาเรื่อง speed เก้าสิบ speed ต้น แปดสี่ แข็งแกร่ง เก้าห้า stamina เก้าสิบ เป็น feature ที่ หก เท่านั้น คนนี้คิมเพมเบ้โอเค แล้วก็จะมีอ่าบูรักยูมัสคนนี้ก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะ ก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะนะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบ บอลดำตำแหน่งกองหน้า เวลตัน เก้าสี่ เก้าสี่ ก็จริงแต่ทำเกมรุก เก้าหก จบสกอร์ เก้าห้า พลังการยิง เก้าแปด บอกเลยว่ายิงโหดมาก แล้วก็เท้าซ้ายเท้าขวาได้หมด คนนี้นะยิงโหดมาก ดูจากตรงนี้นะ แต่ค่าพลังก็ไม่ได้เยอะนะฮะ ball control เจ็ดหก เลี้ยงบอล แปดสิบ และบอลกับตัว แปดสิบ balance แปดสี่ ครองบอลก็อาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ มุมแปดสามกระโดด แปดสาม ทำเกมรับ ห้าเก้า บอลนิ่ง หกสี่ acceleration แปดเก้า ดุดันค่อนข้างดี สองสั้น แปดสิบ เปิดบอล เจ็ดสอง ลูกตั้งเตะ เก้าสอง ความโค้ง แปดสาม ฟรีคิกเนี่ยพอได้ speed เก้าสิบ speed ต้น แปดสิบเอ็ด แข็งแกร่ง แปดแปด stamina แปดสิบ คนนี้เป็น feature ที่ สาม นะฮะยูมัส โอเค แล้วก็จะมีอ่าอุเซมอาอัวนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบ บอลดำตำแหน่งกองกลางเวลตัน เก้าเจ็ด นะฮะ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด ทำเกมรุกเนี่ยอยู่ที่ แปดแปด จบสกอร์ แปดหก พลังงานยิง แปดสาม ball control เก้าเก้า เลี้ยงบอล เก้าหก แล้วบอลกับตัว เก้าเก้า balance เก้าห้า ไม่อย่างโหด ตรงนี้อย่างโหด มีมงเจ็ดสามกระโดด เจ็ดเจ็ด ทำเกมรับ เจ็ดแปด บอลนิ่ง เจ็ดเจ็ด acceleration เจ็ดหก สองสั้นอ่าสองสั้น เก้าหก เปิดบอล แปดเจ็ด ลูกตั้งเตะ แปดสิบเอ็ด ความโค้ง แปดหก ก็ได้เรื่องอยู่นะสองสั้นเนี่ย ได้เรื่องอยู่นะ speed แปดเก้า speed ต้น เก้าสอง แข็งแกร่ง เจ็ดหก stamina แปดเก้า เป็น feature ที่ สอง เฮ้ย feature ที่ สอง เท่านั้นนะครับผมอาอัว feature ที่ สอง เท่านั้นนะฮะครองบอลได้เรื่องเลย ครองบอลโหดเลย คนนี้ครองบอลโหดสองสั้นโอเคมาก มาคนต่อไปนะฮะ ก็จะมีอ่าโบทแมนนะครับผมสเวนโบทแมนค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเก้า บอลดำตำแหน่งกองหลังเวลตัน เก้าแปด โอ้โห แต่ละคน เอาจริง แต่ละคนโหดเหลือเกินนะฮะ เก้าแปด เก้าเจ็ด ทั้งนั้นชุดนี้ โอ้โห ทำเกมรุก เจ็ดเจ็ด จบสกอร์ เจ็ดสาม พลังการยิง เก้าสิบ ball control แปดเจ็ด เลี้ยงบอล แปดสาม และบอลกับตัว แปดสิบเอ็ด balance แปดสิบเอ็ด มีมุม เก้าสาม กระโดด เก้าหก โอ้โห ลูกอากาศก็ดีนะ ดีนะ มีทำเกมรับ เก้าแปด บอลนิ่ง เก้าเจ็ด acceleration เก้าสาม เกมรับก็โหดส่งสั้น เก้าสิบเอ็ด เปิดบอล แปดเก้า ลูกตั้งเตะ เจ็ดสาม ความโค้ง แปดสิบ speed เก้าสิบ speed ต้น แปดสอง แข็งแกร่ง เจ็ด อ่า แข็งแกร่ง เก้าเจ็ด นะฮะ แล้วก็ stamina เก้าสิบเอ็ด คนนี้ feature แรกด้วยนะฮะ เป็น feature แรกของโบทแมน โอเค แล้วก็มีมอยคีนค่าเราเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งกองหน้าเวลตันเก้าสิบแปดคนนี้ก็อยากได้นะมอยคีนเนี่ย อยากได้นะทำเกมรุกเก้าสิบเอ็ดจบสกอร์เก้าสิบสองพลังงานยิงเก้าสิบเอ็ดเท้าซ้ายได้เท้าขวาได้ ball control เก้าสิบสามเลี้ยงบอลเก้าสิบเจ็ดและบอลกับตัวเก้าสิบเอ็ด balance เก้าสิบเอ็ดก็ถือว่าเก้าสิบบวกบวกนะนะจบสกอร์หาช่องดีก็เก้าสิบบวกบวกนะฮะมี ball control ไม่ใช่ ball control สิบง มีมงแปดหกกระโดดเก้าสองมงได้ทำเกมรับหกสาม ball winning หกเจ็ด aggression กับ aggression แปดเจ็ดก็ถือว่าดุดันใช้ได้เลยสองสั้นแปดสองเปิดบอลแปดสี่ลูกตั้งเตะเจ็ดแปดความโค้งแปดสี่ speed เก้าสี่ speed ต้นเก้าหกแข็งแกร่งแปดแปด stamina เก้าสี่ stamina เยอะค่อนข้างเยอะแข็งแกร่งได้ speed ได้ มีมงได้ stamina เอ้ยไม่ใช่ stamina ดิอ่า aggression นะครับผมแล้วก็ครองบอลเฮ้ยมันก็ค่อนข้างครบเครื่องไหมก็ ก็ได้หลายอย่างอะแต่มันก็ไม่ไม่ได้โดดมากนะครับผม ค่าพลังไม่ได้โดดมากแต่ได้หลายอย่างนะ มียิงได้ครองบอลดีมีโมง มี speed แข็งแกร่ง stamina แต่สองสั้นเปิดบอลอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ นะมอยคีนเนี่ย โอเคเป็น feature ที่สี่ เป็น feature ที่สี่ นะฮะมอยคีนโอเคครับผมไป แล้วก็จะมีอ่ากามาเวนกานะฮะกามาเวนกาค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปด บอลดำตำแหน่งกองกลางนะฮะกามาเวนกาเวลตันหนึ่งร้อยได้ตกใจคนนี้เลยตกใจคนนี้จริงๆเวลตันหนึ่งร้อยแต่ดอกจันนะดอกจันก็คือยังไม่ชัวร์อาจจะเก้าเก้าก็ได้นะมีสองอย่างคือไม่เก้าเก้าก็หนึ่งร้อยอ่ะแต่กองกลางระดับเนี้ย หายากนะเก้าเก้าหนึ่งร้อยอ่ะนะถ้าไม่ใช่ iconic moment อ่ะจริงๆกองกลาง feature อายุ สิบแปดปีโอ้โหเวลตันแปดห้าอัพเวลกันตายห่านะครับผม โอ้โหเต็มหนึ่งร้อยเลยนะ โอ้โหดูความโหดกลางรับเก้าแปดเอาออกไปทางกลางรับซะเยอะนะฮะทำเกมรุกแปดห้าจบสกอร์แปดสิบพลังงานยิงแปดหก ball control เก้าเจ็ดเลี้ยงบอลเก้าห้าแล้วบอลกับตัวเก้าเจ็ด balance เก้าสองนะตอนนี้ก็โหด มีหมุงได้ด้วยนะ หมุงไปห้ากระโดดแปดหกทำเกมรับเก้าสิบ ball winning เก้าสอง aggression เก้าสอง ดีเลยตรงนี้ดีเลยนะฮะสองสั้นเก้าหกเปิดบอลเก้าสี่โอ้โห ดีว่ะครบว่ะนะฮะเอาจริงคนนี้ลูกตั้งเตะแปดสามความโค้งแปดสาม speed เก้าสิบเอ็ด speed ต้นเก้าห้าแข็งแกร่งแปดแปด stamina อ่าเก้าแปด เป็น feature ที่สองด้วยนะเคยมาเป็น Fan's Choice แล้วหนึ่งครั้ง และมารอบนี้ตีไปหนึ่งร้อยโอ้โห กามาวิก้า นะจะโหดไปไหนเนี่ยกูถามจริง โอเค ไปคนต่อไป แล้วก็จะมีอ่ายาซิซี่นะครับผมยูเซฟยาซิซี่นะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบแปดบอลดำตำแหน่งกลางรุกเวลตันเก้าสิบสี่ก็ไม่เยอะคนนี้มามาแหวกอีกแล้วไม่เยอะ ทำเกมรุกแปดหกจบสกอร์แปดสามพลังงานยิงเก้าสี่บอลโทรนเก้าสิบเอ็ดเลี้ยงบอลเก้าสองและบอลกับตัวเก้าสิบ balance แปดหก มีมงมีมงแปดสิบกระโดดเจ็ดหกทำเกมรับหกสามบอลนิ่งเจ็ดสอง aggression เจ็ดเก้าส่งสั้นเก้าสี่เปิดบอลแปดเก้าลูกตั้งเตะแปดเก้าความโค้งเก้าสามคนนี้ speed แปดเจ็ด speed ต้นแปดห้าแข็งแกร่งแปดห้า stamina แปดเก้าเป็น feature ที่สามมาไม่บ่อย มาไม่บ่อยโอเคแล้วก็คนสุดท้าย ก็จะเป็นอ่าบาเดียซิลนะฮะเบอร์นัวบาเดียซิลค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบหกบอลดำตำแหน่งกองหลังวิวตันเก้าเจ็ดอ่ะโอ้โหหลังๆมาเนี่ยเก้าเจ็ดเยอะนะ กองหลังเก้าเจ็ดค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม เลือกใช้กันไม่หวั่นไม่ไหว นะ โอเค กองหลังทางเกมรุกเก้าเจ็ดจบสกเอ้ยทางเกมรุกเจ็ดเจ็ดนะฮะจบสกอร์หกเก้าพลังงานยิงแปดสิบเอ็ด บอล control แปดเจ็ดเลี้ยงบอลแปดสิบเอ็ดและบอลกับตัวแปดสอง balance แปดสาม มีมุงเก้าสี่กระโดดเก้าหกทำเกมรับเก้าสองบอลนิ่งเก้าสาม aggression เก้าสองก็ถือว่าไม่ได้โหดมากนะค่าพลังก็ไม่ได้ดีดขึ้นเยอะ ก็ไม่ได้ดีขึ้นเยอะแต่ได้ตรงนี้เหมือนกันนะส่งสั้นแปดเก้าเปิดบอลแปดห้าลูกตั้งเตะเจ็ดสองความโค้งเจ็ดสี่ speed เก้าสิบ speed ต้นแปดเจ็ดแข็งแกร่งเก้าแปด stamina เก้าสิบเอ็ดเป็น feature ที่สาม เป็น feature ที่สาม ตรงนี้ได้เลยแข็งแกร่ง stamina ความเร็วได้ด้วยนะความเร็วก็ถือว่าเร็วนะ สองสั้นเปิดบอลก็โอเคแต่เกมรับก็อาจจะไม่ได้แน่นมากนะเก้าสอง เก้าสามอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ถ้าเทียบกับ มาควินยอร์ดเนี่ยโอ้โหมาควินยอร์ดไปไกล ดูดิ มันไปไกลเหมือนกันนะก็สูสีกันนะแล้วทำไมมันมันต่างกันวะ อารมณ์มันต่างกันวะ อารมณ์มันต่างกัน ต่างกันอยู่นะ ต่างกันอยู่นะ ต่างกันทั้งทั้งที่เก้าเจ็ดเหมือนกันอาจจะได้แข็งแกร่ง อาจจะมาเพิ่มตรงแข็งแกร่งแต่มาควินยอร์ดเนี่ย ก็เออแข็งแกร่งน้อยกว่าแต่ตรงนี้ดีกว่าเยอะ ตรงนี้ดีกว่าเยอะเกมรับดีกว่าเยอะ ก็อยู่ที่คนเลือกใช้นะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวค่าพลัง Fan's Choice ของลีกเอิงฝรั่งเศสนะฮะก็ มีตกใจอยู่คนเดียวคือกามาเวนก้าด้วยแหละ โอเคนะครับผมในชุดนี้ ในชุดนี้ที่อยากได้นะเอาจริงทุกคนเลยว่ะ เอ็มบัปเป้ต้องมาแล้วมาควินยอดเหรอกลางรับกองหลัง ถามว่าแน่นไหมก็แน่นเอาเรื่องนะดูดิแน่นนะ นะฮะแน่นนะมาควินยอดเอ็มบัปเป้ต้องมาก่อนแล้วเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ speed ก็ยังเร็วเหมือนเดิมแต่จบสกอร์เวอร์ชันนี้ก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าตัวหนึ่งร้อยหนึ่ง ตัวหนึ่งร้อยหนึ่งค่อนข้างดีกว่า มาควินยอดนะฮะไมมียอง คิมเพมเบ้ ยูยูยูมัสนี่ก็ก็ก็อยากได้เหมือนกันนะดูดิไม่โหดจริงคือยิงโหดเลยอะไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นยิงโหดอย่างเดียวก็พอดูดิ นะฮะเอาเรื่องยูมัสเอ็มบัปเป้ยูมัส อาอัว บนแมนเหรอ มาคีนเนี่ยอยากได้มาคีน แล้วก็กัมมาเบงก้า โหกองกลางหนึ่งร้อยอ่ะหายากไม่มีเลยด้วยซ้ำเอาจริงๆไม่มีเลย ถ้าเบคแฮมถึงวะ เบคแฮมถึงถึงร้อยป่าวะถ้าจับยืนกลาง ถึงป่าวะถ้าน่าจะถึงแหละเบคแฮม น่าจะถึงเบคแฮมหนึ่งร้อย เจอราร์ดไม่ถึงเจอราร์ดเก้าเก้า ไม่มีใครถึงมั้ง น่าจะไม่มีใครถึงนะ โอ้โหหรือเปล่าวะมีปะ เออไอคอนโมเมนต์ที่ถึงร้อยกองกลางอะกองกลางอะ ซี เอ็ม เอฟ อะตำแหน่งเนี้ย ซี เอ็ม เอฟ อะไม่ใช่ เอ เอ็ม เอฟ นะ ซี เอ็ม เอฟ น่าจะไม่มี แต่กามาเป็นก้ามันขึ้นร้อยแต่ก็ต้องยอมแลกด้วยตัวอัพเวลที่แบบมหาศาลจริงๆอะ โอ้โห แต่ก็เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะหนึ่งร้อยเนี่ย ไม่ธรรมดานะนะตัวหลักยาวๆนะสองสั้นเปิดบอลได้โอเคมากแล้วก็ stamina โคตรเยอะตอบโจทย์ คนนี้ตอบโจทย์ต้องล่าแล้วต้องล่าแล้ว โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.